เหมือนยายเข็มเลยอ่ะ
ข่อยมี TikTok ลงแล้วมื้อนี้ ทันนะเราถ่ายทันเลยอ่ะได้ติ๊กนี่มีมีคลิป TikTok ลงแล้ว ตายนี่มีฮาแล้วเย็นนี้ เย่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 เดี๋ยวกิ้งเองตรงนี้
เราโยนไปแล้วว่าเขียดเอาคือห้องจังสั่นกันเลย จ้า พอเราก็กบกบไปจังสั่น แม่งงแกงกองแกงกอง
ทำไมฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอป้าจอย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
บ่ต้องย้านดอกบ่เห็นหน้าดอกถ่ายรูป ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าเด้อคันบ่อยาก ออกสื่อ
มันได้มันได้เงินอยู่บ่
บ่แล้ว TikTok บ่ได้
เบิ่งเอาลงข้อมูลมวลนี่นะ
มันม่วนแก่เซ็งเลยเนาะพอได้
ได้หัวเราะกัน
พอได้หัวเราะพอได้เขากดลงกดไลค์ซื่อๆนี่แหละ